สวัสดีครับ กลับมาพบกับผม Om Guitar อีกเช่นเคยนะครับอ่ะวันนี้นะครับจะมาสอน intro เพลงนะครับมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะครับศิลปินโลโซ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูอ่า intro กันก่อนว่ามีคอร์ดอะไรบ้างนะครับอ่ะ intro มีทั้งหมด มีสี่คอร์ดนะครับ คอร์ด E F sharp minor คอร์ด B แล้วก็คอร์ด E นะครับเล่นกันสองรอบนะโอเค อ่ะ อันนี้เป็น intro เท่ๆเลยนะครับเป็น intro เท่ๆของ พี่ๆวงโลโซเลยนะครับอ่ะวิธีการเล่นนะครับจะเป็นจะเล่นเป็นดีดสายเปิดนะครับสายที่หกนะครับสายเปล่านะครับ อ่ะให้เราสไลด์จากแฟลตที่สองนะสไลด์ไปแฟลตที่สี่ เล่นสองครั้ง นะครับดีดสายเปิดก่อนติวดิวดิวติว อ่ะ แล้วก็ดีดสองครั้ง อีกทีหนึ่ง แล้วก็มาที่ F sharp เฟลตที่สองนะครับอ่ะห้องที่หนึ่งก่อน ต่อไปห้องที่สอง F sharp แล้วก็ต่อไปไปที่สายที่ห้าสไลด์จากเฟลตที่สองไปเฟลตที่สี่ อ่ะพอเราดีดสายที่หกเฟลตที่สองปุ๊บสไลด์สายที่ห้า สายที่หกสองครั้ง สไลด์ อ่ะแล้วก็เข้าไปห้องที่สามจะเป็น โน้ตตัว B เฟลตที่สองนะครับแล้วก็เราสไลด์จาก สายที่สี่อีกเฟลตที่สองไปเฟลตที่สี่ หลังจากนั้นก็จะเป็นสายที่หก แล้วก็สไลด์ อ่าเล่นสองรอบนะครับช้าๆนะไม่ยากนะครับเพียงนี้ง่ายๆนะครับสามสี่ โอเคครับ โอเคก็ ให้ทุกท่านลองฝึกกันดูนะครับน่าจะไม่ยากเนาะอ่าลองลองฝึกกันดูนะครับก็ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับว่าผมสอนเพลงอะไรนะครับก็ติดตามกันได้นะครับถ้าวิดีโอนี้นะครับทุกท่าน ชื่นชอบนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ อ่าช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ